ด่วนแจ้งประชาชนที่มีบัตรทอง สามสิบ บาท ติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือด่วน รัฐประกาศช่วยเหลือแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ผู้ใช้สิทธิบัตรทอง แพ้วัคซีนโควิด สปสช เยียวยาให้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง สามสิบ บาท ที่มีอาการไม่พึงประสงค์หลังจากรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่ต้องรอพิสูจน์ทางการแพทย์ โดยให้ช่วยเหลือเบื้องต้น สาม กรณี หนึ่ง เสียชีวิตทุพพลภาพถาวรไม่เกิน สี่แสน บาท สอง เสียอวัยวะพิการไม่เกิน สองจุดสี่ แสนบาท และ สาม บาดเจ็บบาดเจ็บต่อเนื่องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผู้มีสิทธิยื่นคำร้องคือผู้มีสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท ที่ได้รับความเสียหายหรือทายาท กรณีไม่มีทายาทผู้ที่สามารถยื่นคำร้องแทนได้คือ ผู้อุปการะที่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล หรือดูแลอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานพอสมควร หรือหน่วยบริการที่ให้บริการ โดยมีระยะเวลาในการยื่นคำร้องภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหาย สำหรับเอกสารประกอบคำร้องได้แก่ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาใบมรณบัตรของผู้รับบริการกรณีที่เสียชีวิต และ สาม ความเห็นแพทย์ผู้ให้การรักษาและการหยุดพักงาน ส่วนช่องทางการยื่นคำร้องมี สาม ช่องทางคือ หนึ่ง โรงพยาบาลที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และ สาม สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสาขาเขตพื้นที่ สิบสาม เขตทั่วประเทศ ทั้งนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สปสช โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หรือ ไลน์ สปสช ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไหนที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สามารถยื่นเอกสารติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือได้ที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือที่โรงพยาบาลที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ขอให้ประชาชนรีบไปติดต่อด่วนเลยนะคะ โดยมีระยะเวลาในการยื่นคำร้องภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหายค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ